จากอดีตถึงปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ทุ่มเทให้กับการค้นหาคำตอบของหลายๆสิ่ง ซึ่งรวมไปถึงกุญแจสู่ปลายทาง แห่งการมีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วย และในที่สุด พวกเขาก็พบว่าคำตอบรออยู่ไม่ไกลเลย ในธรรมชาติรอบๆตัวนั่นเอง เติมเต็มแร่ธาตุ วิตามิน คลอโรกรีน ช่วยได้ครบ พบพลังแห่งสารสกัดจากธรรมชาติที่มอบสู่มนุษย์ในคลอโรกรีนแคปซูล บทเรียนวิทยาศาสตร์ทุกยุคต่างสอนตรงกันว่า วิตามินและเกลือแร่ คือสารอาหารที่ร่างกายขาดไม่ได้ เพราะแม้ต้องการเพียงปริมาณน้อย แทบไม่ถึงหนึ่งในร้อยของสารอาหารที่ต้องการทั้งหมด แต่ก็มีความจำเป็นต่อกระบวนการต่างๆในร่างกายอย่างยิ่ง หากร่างกายขาดวิตามินและเกลือแร่ จะส่งผลให้ประสิทธิภาพในการนำคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันไปใช้ในร่างกายลดลงตามไปด้วย แม้ว่าตัววิตามินเอง หรือเอนไซม์ต่างๆ ก็ต้องการเกลือแร่เป็นปัจจัยหนึ่ง เพื่อทำงานได้อย่างเป็นปกติ แต่ถึงอย่างนั้น คุณเคยลองถามตัวเองหรือไม่ว่า คุณได้รับวิตามินและเกลือแร่ จากอาหารที่รับประทานอยู่ทุกวัน ครบถ้วนเพียงพอหรือไม่ เพราะบางครั้ง วิถีการบริโภค ตลอดจนการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ก็ไม่เอื้อให้เราสามารถดูแลร่างกายได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผู้คนหันมาให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม คลอโรกรีนแคปซูล คือทางออกของสุขภาพสำหรับผู้คนในปัจจุบัน เพราะสารสกัดจากผงข้าวสาลี ผงอัลฟาฟา และผงสไปรูลิน่าจากธรรมชาตินั้น คือเคล็ดลับความสำคัญในการดูแลร่างกาย ด้วยสรรพคุณหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มออกซิเจนในเลือด การชะล้างสารพิษในลำไส้ ออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อ ลดอาการคัน ช่วยให้ผมดกดำ บรรเทาอาการโรคความดัน โรคทางเดินอาหาร โรคเหน็บชา และยังชะลอริ้วรอย คืนความเยาว์วัยแข็งแรงสู่คุณอีกครั้ง ต้นข้าวสาลีอ่อน หรือวิสกลาส คือผลลัพธ์ของการวิจัยจากสถาบันส่งเสริมสุขภาพในประเทศญี่ปุ่น สารที่โดดเด่นที่สุดในวิสกัส ก็คือสารคลอโรฟิลล์นั่นเอง คลอโรฟิลล์ไม่ได้มีบทบาทสำคัญต่อพืชอย่างเดียวเท่านั้น ในร่างกายของเรา คลอโรฟิลล์หรือเลือดของพืช ซึ่งเป็นโมเลกุลคล้ายเม็ดเลือดของมนุษย์ และถูกดูดซึมเข้าไปในเลือด ผ่านระบบน้ำเหลือง เพื่อทำหน้าที่ช่วยขนส่งสารอาหาร และออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย นอกจากเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดแดงแล้ว วิสกัสยังช่วยลดความดันเลือด กระตุ้นการเผาผลาญ การทำงานของต่อมไทรอยด์ และการทำงานของลำไส้ ปรับความสมดุลความเป็นกรดด่างของเลือด สลายพิษในตับ ทางเดินอาหาร ตลอดจนเซลล์ผิวหนัง จึงช่วยรักษาอาการทางผิวหนัง และปกป้องเซลล์ของร่างกายได้ ขณะเดียวกันก็ฟื้นฟูเซลล์และชะลอริ้วรอยต่างๆลง และช่วยให้ผมกลับมาดำเป็นธรรมชาติอีกครั้ง ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีเอนไซม์และกรดอะมิโนที่ช่วยเพิ่มออกซิเจน ซึ่งเป็นภาวะที่เซลล์มะเร็งจะไม่สามารถอยู่และเติบโตได้ พืชอีกชนิดที่มีชื่อว่าอัลฟาฟาก็ถูกนำมาสกัดเป็นผงอัลฟาฟาเพื่อทดแทนวิตามินและเกลือแร่ที่ร่างกายขาดไป อัลฟาฟาจะช่วยในระบบขับถ่าย ระบบไหลเวียนเลือด ขับสารพิษ ยับยั้งแบคทีเรียและเซลล์มะเร็ง ลดการอักเสบของแผล อาการปวดข้อ เส้นเลือดขอด อาการภูมิแพ้ และโรคต้อกระจก ปรับระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยโรคเบาหวาน นอกจากนั้นยังบำรุงเส้นผม ผิวพรรณ และปรับสภาพในผู้หญิงวัยทองด้วย และสุดท้าย อาหารเสริมมหัศจรรย์ สาหร่ายสไปรูเลน่า ที่มีสารอาหาร เก้าสิบสี่ ชนิด อุดมด้วยโปรตีนที่จำเป็นต่อทุกส่วนของร่างกาย และยังดูดซึมดีเยี่ยมถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สรรพคุณเด่นๆของสาหร่ายสไปรูเลน่า จะช่วยทั้งระบบประสาทและสมอง ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ลดคอเลสเตอรอล และปรับระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมน้ำหนัก ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง กระตุ้นภูมิต้านทาน รักษาอาการหวัด โรคอัมพาต อัมพฤกษ์ ต้อชนิดต่างๆ บำรุงผม ทั้งยังเสริมสร้างเซลล์ผิวหนัง เพิ่มพละกำลัง และสร้างสมรรถนะทางเพศอีกด้วย สำหรับมนุษย์แล้ว ธรรมชาติคือผู้ให้เสมอมา และในครั้งนี้ก็เช่นกัน ธรรมชาติได้มอบสารอาหารแห่งการฟื้นฟูดูแลสุขภาพ ผสานกับวิทยาการแห่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ในรูปของคลอโรกรีนแคปซูล สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ที่